ด่านไหนวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าไปดูอ่ะ ไม่บอก
ไม่รู้เหมือนกันมันไม่ได้บอก
งี้กูเตรียมใจก่อนมึงเปลี่ยนฝั่งให้กูด้วยกูจะได้รู้ว่ากูฝั่งไหน กูเล่น defender ไม่เหมือน defender เลยเหี้ยมึง
ฮะ
กูเล่นตัว defender ไม่เหมือน defender เลยเหี้ย
โอ้โหสนามเพาะ
โอ้ยเหี้ยไม่คือมึงเคยเล่นครั้งแรกไอ้เหี้ยสนามเพาะ
ทำไม
สนามเพาะ
เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกสนามเพาะไอ้เหี้ยเฮ้ยกูมีคอปเตอร์ไอ้สัตว์กูจำได้ไอ้เหี้ย
เมื่อ
โล่งๆเลย
เราเป็นอะไรเนี่ย
ในตัวอย่างมันมีคอปเตอร์อยู่ไหนวะ
เราเป็
อ๋อโอ้โหปืนยิงเต็มเลยสัตว์
นฝั่งป้องกันเหรอ
โอ้โห
ปืนยิงฮอเต็มเลยเฮีย
ไอ้ไม่ไอ้มันไอ้นี่ดิมันไอ้นี่มันปืน
ไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้อะไรนะ มอท่า โอ้ยกี่ sector เนี่ย E A B C D E
โอ้โห
โอ้โห
ตาเล่นเลย
sector มันเยอะจังเลยวะ
ไอ้กูกันนี่ไอ้
แล้วเป็นโดรนด้วยเฮียเป็นยูเลยสัตว์
ด่านกัน
โอ้โอ้โอ้
เอารถไอ้รถ
เห็นได้ละ
โอ้กูเห็นแล้วกูจะออกไปยิงมัน
เอ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
มา
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนยิง
โอ้
เป็นแบบนี้ดีว่ะ
ก็จะสงคราม
กูชอบว่ะแบบนี้โอ้ กูโดดลงกู warp ลงบีแต่กูโดนปืนยิงรัวๆเลย จากที่ไหนที่กูยังไม่เห็นเลยกู
แม่งฆ่าไม่ได้ด้วยเฮียหมอไม่เห็นมันนอนอยู่
โอ้โหแม่งเอ้ย
ไม่เอ้ยเยอะมันเยอะจังวะ
มันมุดเข้ามาข้างล่างเนี่ยใต้ล่าง
เดี๋ยว ไม่เอ้ยชุบไม่ได้เอาไปยืม
อะไรกูตาย
โอ้เกิดโล่งอย่างนี้ไอ้เหี้ยออกมา
โอ้ขวากี่ตัวได้สัตว์
กระสุนเฉี่ยวหน้ากูเลย
โอ้โหแม่งยิงไม่ทันไอ้ห่าแม่งทำไมคนมันโดนปืนที่ยิงแล้วถังแล้วมันไม่ตายวะ ยิงถังด้วย
โอ้โหไอ้สามตัวได้ยังไงไม่รู้ไอ้ตอนมันชุบกันพอดี
มาสองตัว
ขึ้นในคืนนี้
เออมาสิวะ
มันลงมาใต้บังเกอร์แล้ว
โอ้ข้างหลังช่วยหน่อย
อุ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
สู้ตายแล้วก็หมดวะไอ้เหี้ย
โอ้ข้างหลังโอ้ช่วยกูหน่อย
บอกเลยเยอะมาก เยอะมากเยอะมากเดี๋ยว
ยิงไม่ตาย
สู้ตายอะไรก็หมดวะไอ้
เดี๋ยวมันเยอะมันเยอะไอ้มันเยอะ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 มากไอ้
ยังไงวะไอ้แบบนี้เนี่ย
โอ้ยเหี้ย
กูจะเล่นยังไงวะแบบนี้เนี่ย
ช่วยเพื่อนก่อน กูเป็นหมอแทบไม่ได้ทำหน้าที่หมอเลย โอ้ยเพื่อนมึงจะ
ระวัง ระวังซ้ายนะ
เชี่ยมึงรีบตายไปไหนเนี่ย โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นเลย
อืม
โอ้โหโอ้โหเหี้ยไม่คนนึงกูเอ้
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเอ้ย
หลอด หลอดพิษไปหมด
จะโยเยียไปเลยไอ้สัตว์
แบบฟักมา นี่โดนยิงรถถังอือตาย
โอ้ยโดนถ่ายรูป มันเอารถขึ้นมาไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยรถ
ยิงรถแล้วยิงรถแล้วมันจะพังแล้วมันจะพังแล้วมันจะพังแล้ว
เฮียได้ลงดีสัก เนี่ย
กูเห็นคนมาทางนี้คนหนึ่งไง
เอลบี
กูอยู่บนหัวไอ้เหี้ย
ข้างหลังเฮ้ย เอลบี คืออะไรมึงสะบัดเมาส์ตามตัวมันไม่ทันเหรอ
โอ้ย
เห็นรถถังเห็นรถถังเห็นรถถังเห็นรถไปไหนแล้ววะ
เจ็บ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 อีเจ็บมึงเอาปืนอะไรยิงกูเนี่ยโคตรเจ็บเลย
เฮ้ยท่าไม้ตายของข้าเอาเฮีย
ไอ้กระสุนหมดข่วย
วางใหม่
ขึ้นมาพวกเราสี่คนเนี่ยไอ้เหี้ย
มามามา
ได้เวลาพลิกชีวิตแล้วไอ้เหี้ยพวกเราอะ
วางใหม่
มา มา กูมาแล้วอี
นี่โดนพวกกู
เหี้ยรถถังซ้ายมือแบบ
นี่มาเลยมาดิมาดิ
มันกลับมาแล้วนี่
มันกลับอ่ะ
ถ้าไม่
โอ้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 
นี่ฉันเจอกู ชุบกูทีชุบกูที
โอ้ย ชุบป่า <laughs> กูตาย
เกิดข้างหลังพี่เกิดแล้ว
มีคอนมามีคอนมามีคอน
เฮ้ยโดนกู
เอ้ยโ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 อ้ย
เหี้ย
เอาเหี้ยมึงเอาโอ้โหยุงไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย ว้า <laughs> ไอ้เหี้ย
เล่นทำไมเนี่ยหมอเนี่ยฮะไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูจะยิงวิชาไหนที่ตัวไหนตัวที่ไหน มาเอาเพื่อนเราเอารถถังมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้พี่พลอยแม่รถถังมาดิ
ทำไปเลย
ไอ้พี่พลอยแล้วเดินฟันเป็นโหลเลย
อ้ายข้างหลัง เอ้ย
ใครมีพลอยเหลือใครมีพลอยเหี้ยอะไรเต้นได้หมดดิ
เพิ่งลงพีคอนไปเพิ่งลงพีคอนไป
โอ้
กูเหลือ 7,000 บาท 7,000 บาทซื้อเหี้ยแล้วเนี่ยไม่ได้ที่อะไรเลย นี่กูจะขึ้นไปพังบีคอนยังไงวะ
โอเค มุมนี้
รถถังจะแตกแล้ว
กำลังวิ่งไปอยู่พี่พยายามวิ่งไปอยู่
มุมนี้
มันมีคนคอยซ่อมอยู่
คนกันจริงๆว่ะไม่อยู่ไป
คนซ่อมตายไปแล้วหนึ่งคนเออ
ไอ้เป็กเอ้ยไอ้
38 ตัวเอง 38 ตัว38 ตัว
หนึ่งมาหนึ่งมา
38 ตัว
มอไซค์มา
38 ตัว ไอ้กูอยากไปอยู่ตรงพี่ตีว่ะเดี๋ยวอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
บีคอนกูพังไปแล้วมั้งข้างล่าง
ไม่จะลงพี่เนี่ย
เอ้ย
10 ตัวไอ้10 ตัว
เรา
10 ตัว10 ตัว
จะชนะแล้ว
โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบก่อน มีคอนวางไว้นี่แล้วกัน
เกือบแตกเกือบแตก
เออ
ฮ่าสองตัวสองตัวสองตัว
อุ้ยแตกแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว ดึงเลยดิพี่ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
เอาแตก แม่งยิงระเบิดขึ้นมาไอ้เหี้ย
หนึ่งตัว เออเหี้ยกูรอดไปได้ยังไงเนี่ย
ฮ่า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  กูรอดได้ยังไงวะ
บอกแล้ว
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วไอ้
นูแม่งพลิกเกมชิบหายแบบ
บอกเลยไอ้ท่าไปตายของกูไอ้สัตว์
ถ้าไม้ตาย
ท่าไปตายของข้าไอ้เหี้ย
ลงแม่งนุกไม่หมด
แต่ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้ถ้ามันเราจริงๆเมื่อกี้ไม่มีใครลงนู้นได้แต่กูแพ้ไปแล้วไอ้อะเพราะมันไม่มีใครกดเลย
เออ มันพอยไม่น่าพอกันเนี่ยตอนนั้น
มันพอมันมีคนพอมันเอาไปเล่นอะไรกันหมดวะ
นู่นไอ้เหี้ยกูเห็นรถถังลอยลงมา เต็มเลย
รถถังลอย
รถถังไม่ลงเลย
เต็มแมปอะ
ท่าไม้ตายของข้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้ กูชุบไป34ไอ้ชุบไป29แล้วคนอื่นนะคนที่เล่นหมอเหมือนเราอะ
หมอเหี้ยแม่งไม่ได้เล่นหมอ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นเลขสองหลักเลยโอ้
มันไม่ใช่หมอไอ้สัตว์
ไอ้หมอเหี้ย
ตัวอื่นอะ
หมอเก๋
หมอเก๋
ทำกระสุนไม่ย้อยมาให้กูดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนะพัก อะไรวะตา
เยี่ยม
แม่ง
กระสุนไม่ย้อยแล้วผม
เออทำกระสุนที่ให้กระสุนมันไม่ย้อยให้กู
มาแล้ว HK416 กู
อะไรอะ ปืนโปรดไอ้ปืนกูได้ปืนทุกคนได้ปืนโปรดหมดแล้วปะวะไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้เอดับ
ไอ้ดับมันเท่าไหร่วะพี่ลืมแล้วไอ้เวลนี่นะมันบอกว่าเวลเท่าไหร่วะ
อยู่20 มั้ง20 กว่า
จำไม่ได้ แม่งไกลไกลสัตว์เลยพี่กูจำได้อะ กูรู้ว่าไกลมากเอดับอะกูยังไม่เห็นใครใช้เลยกูยังไม่เห็นใครเอาเอดับไปยิงกูเลยพี่ทุกวันเนี้ย
มันเวล20 30อะจำไม่ได้มั้งเกียดกดเข้าไปดู
35พี่ 35ไอ้เหี้ยกูยิงยังไม่ตะกูยังไม่ถึงเลยกูเวลเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เนี่ยปั๊มเวลเล่นเล่นหมอแล้วไปไล่ชุบอะไอ้ปั๊มเวลเร็วเลย เดี๋ยวสว่างเลยอะ
ไอ้ไอ้ใช้อูซี่ไปไงเอ้ยใช้ P90 ไปไง
ระยะใกล้กลางมันเล่นง่าย
ยิงหมดเร็วเร็วมากเลยกระสุนเกยแต่
ฮะ
กระสุนหมดเร็วชิบหายไอ้เหี้ย
ตัวนี้มันจะเปลี่ยนมี skill มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์อะไรบ้างไหม
กูเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
เป็นเส้นอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
ลองเลยเหมือนเดิมเลยเหี้ยไอ้เดมีแท็กก็ไรประโยชน์เหมือนเดิม ปาไปแม่งไม่มีผลเลยรถเหี้ยอะไรพวกนี้แม่งโอ้โห
ด่านนี้
ด่านอีกแล้ว
ไอ้ด่านนี้ปั๊มเบลปืนดีกูชอบ
ด่านปั๊มเวลปืน
เออปั๊มเบลปืนอะ
ไปเว้ยไปเว้ย
กูไม่ขึ้นกูไม่ขึ้นนี่กูไม่ขึ้น
ไปเว้ยไปเว้ย
เอ้ยไม่หายกดเปลี่ยน
เยี่ยมกูซ้อนมึง
เย้
เฮ้ยไปกับกูดิ
พี่จะให้ผมไปกับพี่อีกเหรอ
ดูทุกรถ ดูทุกรถเลย
มา บีบแต่ด้วยเรียกผู้โดยสารเยี่ยม ยังไงวะมึงเอายังไงวะ กูยิงไม่โดนเลยเยี่ยม แป๊บนึงขอปรับตัวแป๊บนึง ขอปรับตัวแป๊บนึงแรงเอ้ย เอ้ามาอยู่บนนี้ไอ้
ตรงนี้อากาศมันเย็นเนี่ยมันนอนเล่น
เอาไอ้กูฆ่าคนได้กูฆ่ามันได้ไอ้
โอ้โหเหี้ย โอ้โหมาแฟดมาเอาเบียร์ทำไม
เอ้ากูตาย
โดนใบสกิลอีกที่ไป
อุ้ยไอ้เหี้ย skill มันอยู่นานเหรอ ไอ้เหี้ย
มันแปดเรื่อยๆพี่
skill มันอยู่นานกว่าเดิมเยอะเลยเหรอไอ้เหี้ย เอ๊ะ
โอ้โหเฮ้ยอยู่ในปุ๋ยรถไฟ
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
มรณะไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
โอ้ยรถไฟ
เอ้าเหี้ยเพื่อน
ฮ่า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 
โอ้โหแม่งอยู่ข้างในที่นี่มันขันเข้าขังยากแม่งดักมุมประตูไอ้เหี้ย
โอ้แปด
มันดักมุมประตูเข้ายากไป
ผมสนแต่
ไอ้ระวังมันมาแล้วไอ้ข้างหลัง
อืม
ระวังระวังระวัง
โอ้ยยิงไม่ทันกูเอ้ย
นัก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  Medic มึงเห็นกูไหม
กูทะจ่อกูฆ่าไปเลยสองสามตัวแล้วนะ
โอ้ย อีสัตว์ medic อีห่วยตายหาย
เข้าไม่ได้ทีตัวนี้แม่งเข้ายากชิบหายเลย
ตรงนี้มี เนี่ยตรง mark เลยมันอยู่ตรงเสาหลบอยู่ตรงเสา
เข้ายากไป
เรียบร้อย
จ่อยากเว้ยจ่อยากเว้ย
โอ้ยอีกเจ็บ
ไม่เอ้ยยิ้มตายวะ
มันเจาะยากไป มันเข้าทุกมุมเลยเฮีย แต่นี่มันมีทุกมุมเลยเดี๋ยวกูต้องเอาระเบิดยัดอย่างเดียวเลย กูต้องเปลี่ยนตัวเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยฮะไอ้เหี้ย
อืม
กูไม่รีคอนทั้งทีมกูเป็นอะไรวะทำไมมันไม่เห็นอะไรเลยวะทั้งแบบเนี้ย
ขวาสี่ตัว ข้างในอีกบาน
กำลังดักทางเกิดอยู่เนี่ย
ตัวเนี่ย
โอ้ตรงนั้นจะตายแล้ว ฆ่าได้ยัง
ไม่มีใครเข้าเอง
โอ้ย
ใครเข้ายังไงอ่ะ
สวยกูด้วยสไน
กูโดนไอ้ที่นี่ดักไหลนะเฮ้ยมันจะเรียนเกินไปแล้วไอ้ที่นี่เนี่ย
สโมก
เดี๋ยว
สโมกเยอะไปแล้วไอ้เหี้ย
กูลงรถกูวาร์ปรถลงมาแล้วกูโดนพี่ติ๋งแค่หลังพี่มีนั่นน่ะไอ้
โอ
เนี่ยดี้บีคอนเนี่ยข้างหลังเนี่ยสองตัวเนี่ยไม่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้วะไอ้
เยอะไปอ่ะ
ไม่มีระเบิดด้วย ไม่เงย
ว่าโยน ได้เอากล่องกระสุนมาไหม
โอ้ยกูเห็นเพื่อนกูนอนเลย
ถ้ามีก็โยนไป
ชิบหายได้
ระเบิดต้องระเบิดระเบิด เย้ย
ไม่เงยไม่ยิงซ้ำ
เหี้ยเกิดมากูก็โดนระเบิด
ไม่โอ้โหยิงไม่โดนไม่โดนตัวเดิมเลยสัตว์
อุ้ย จะสไลด์หาทำไมสไลด์ทำไมสไลด์ทำไม มาแล้วไม่เอ้ย กว่าจะได้ ติดอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย ตายหมด
เออกว่าจะได้เอ้ย
เออ
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์ไอ้กูต้องเปลี่ยนตัวแล้วมันไม่มีใครเข้ากันได้เลยกูจะเป็นบ้าไอ้เหี้ย
วู้
ดีคอนไว้ก่อน
อ่ะ
โอ้ยเหี้ยไปตายดิเดียว
ไอ้จะเกิดกันไปได้
ไม่ต้องชุบกูกระสุนกูหมด
สักทีดิชุบกูดิ
โอเค หิวยิ้มตึงวะ
ไอ้เหี้ยใครยิงกูว่าสัตว์จังหวะมึงดีแล้วกูกำลังวิ่งเข้าปืนให้
นี่ดัก
โอ้ยเหี้ย ยิงไม่ตายเลย
แม่งปัก beacon ควยอะไรเยอะแยะวะเนี่ยข้างบน
พี่เราอยู่ไหน
ไปหายโอบเลย
โอ้ย
อุ้ยโดนสแกน
ส่งกูกับซับกู ตายหมดตายหมดตายหมดสามตัวตายหมด
โอ้โห แม่งเยอะเกินไป ไม่ได้ไอ้ไม่ได้
ได้ได้
เยอะว่ะไอ้เหี้ย
ได้
<laughs> เพื่อนพกสองคน
โอ้ยอยู่เฉยๆไว้
เอา เข้ามือจริงเว้ย เอากระสุนหมดผมพูดพวกกระสุนกูหมดเลยไอ้
กูวาง beacon ใหญ่แม่งเลยสัตว์มาดิ
เข้าข้างเลย
โอ้ยจะตายหมดเลย
อ่ะ ไอ้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพวกกู beacon ใหญ่
ไอ้มึงยังมีกูอยู่ไอ้
โอ้ข้างหลังข้างหลัง
โอ้โหเหี้ยไม่แตก
อุ้ยเกือบตายเกือบตาย
น่าจะเอาแม็กนัมยิงมัน
กูถามจริงเหรอไอ้เหี้ยเนี่ยมึงยืนยิงกันมึงไม่เข้าสักทีเนี่ยข้างหลังนู่นน่ะ แม่งยืนยิงกันเป็นห่าเลยเนี่ย ไม่ต้องวงไม่ต้องเวลแล้วปืนในเกี้ยตอนนี้ไม่
เราเสียเวลากับไอ้อันแรกนานไปเลย
มันอยู่ ในนั่นเต็มเลยแล้ว
เอ้ากูจะชุบคนข้างหน้ากูหันไปชุบไอ้เฉยเลยวัด
อยู่เฉยๆก่อนให้กูเกิดก่อน
ไปวิ่งเข้าไปมีหมอแล้ววิ่งเข้าไป
กูยิงระเบิดน้ำร่องไปเลย
เดี๋ยวแฟดให้เดี๋ยวแฟดให้ ปล่อยแล้วไปแล้วไปแล้วกลับไปแล้ว
โอ้ยอยู่ความมืดเต็มเลยความมืดเต็มเลย สองตัวตายสองแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
แฟดตาม กระบอกกระตามโอเค เข้ามาได้แล้ว
มากูมาแล้วพวกกูมาแล้ว
จะตายแล้วหน่อยนึงโอเค
ว่าแล้วไม่ต้องก้ม
ลุกขึ้นมาไอ้
thank you
คุ้มกันหน่อย รีโหลด
โอ้ยเกือบแตก ยึดอยู่ยึดอยู่
ไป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 
โอ้ไม่ทันนี่ไง
เข้ามาเสริมหน่อยเข้ามาเสริมหน่อยเข้ามาเสริมตีหน่อย
ยึด กองกระสุนวางแล้ว ไปเอ้ย
วางพอยวางพอยแล้ววางที่เกิดแล้ววางที่เกิดแล้ว
ลุกขึ้นมาไม่ก็ตายลุกขึ้นมาไอ้ เรื่องกันนะวะ
ตายก็ต้องมานั่งกับปืน
หลอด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 จะยึดคืน
บีคอนไม่มีใครยิงเลยเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
แม่งวางอยู่กลางแคมป์นี่
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ไอ้ชุบกูที่
ไปกันตายเหมือนกันเนี่ย มีอะไรมีคนกลางพอยกลางพอยลงได้เลยลงได้เลย
ยิงยิงมันดิ ยิงทิ้ง
มีคอนเรามีคอนเรามีคอนเรา
หมอมึงชุบกูหมอไอ้หมอเหี้ย
มาแทนอะไรเงี้ยเกิดอย่างนี้เลยแต่
มาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
มันไม่มาจากข้างหลังกันเลยเหรอวะทำไมมันมาจากข้างหน้ากันเต็มเลยวะ
มันก็เจือไม่ได้เลยพี่
ข้างหลังมันเป็นสีแดงไงแต่แม่งออกเสือกมาจากข้างหลังเรา
เอ้ย
เอ๋
โอ้ย
แม่งเกิด
แล้ว
มันไปเกิด beacon ข้างหลังมัน
มัน จะตายไปหมดพี่เอพวกข้างหน้า มันย้ายกลับมาไม่ทัน
เฮ้อ
เหี้ย
ใส่ว่าได้ช่วย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงดูดิมึงดูกูยิงดิสัตว์สตีนเหี้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
เฮ้อ
มึงดูตะกอกู
กูไปนั่งกูไปนอนแคมป์อยู่ใน site หลายทีเด็กดักเก็บอยู่ในใครเข้ารถไฟมายิงใครเข้ารถไฟ
เนี่ย
ยิงยิงรัวๆเลยสัส
สกอกูถามจริงยิง 76 ตัวมึงตลกกูป่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรกันไอ้เหี้ยที่หายไอ้เหี้ยแม่ง
แม่งไม่มีใครเข้ามาสักคนไอ้เหี้ย
76
ยิงไอ้เหี้ยยิงกันไม่ได้แม่งก็แคปกันสิวะไอ้เหี้ย
ไอ้แยกกูชุบ51
ยิงกันไม่ได้มึงยิงกันไม่ได้มึงก็เข้าแคปกันสิวะเหี้ยทองทุกเหรียญไอ้เหี้ยยิงไป76ตัวกูจะรั่วไอ้สัตว์
เหรียญ
อีนะเมื่อกี้แม่งมีพอยต์พอเอาบีคอนลงไงแบบ ลงกลางพอยต์
เออ
เลยชิวหน่อย
เออ
เกิดได้ทุกคนเนี่ย
มันไม่ได้เก่งกันเลยเนี่ยที่กูยิงอยู่เสีย4-5ตัวกูยิงมันยิงสู้กูไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยแค่กูต้นเกมกูเอาปืนไม่ได้แต่งมาไอ้เหี้ย แต่กูเข้าไม่ได้เพราะกูยิงมันไม่ได้อะ แม่งแบบว่าตอนแรกไอ้เหี้ยโอ้สงสัยแม่งไอ้เหี้ยมันน่าจะเก่งว่ะไอ้เหี้ยทีมกูเข้าไม่ได้พอกูเปลี่ยนปืนนั่นแหละไอ้สัตว์แม่งไม่ใช่ทีมกูสู้เขาไม่ได้แม่งทีมกูกากกับฝั่งตรงข้ามไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อืม
ไม่มีใครเข้าเลยฝั่งเราไอ้เหี้ย
กูแค่ ไม่มันยิงคือมันยิงสู้เขาไม่ได้พี่ไอ้ตอนแรกกูแบบอ๋อกูยิงสู้เขาไม่ได้อ๋อแต่ที่ไหนได้เพราะกูแม่งไปเปลี่ยนเอาปืนจริงๆที่กูไอ้เนี่ยมาพี่แม่ง
อืม
อะไรวะแม่งกูสู้แม่งได้ทุกตัวเลยไอ้เหี้ยแม่งแล้วแบบเอ้าหมายความว่าอะไรเพื่อนกูสู้ใครไม่ได้เลยเว้ยไอ้เหี้ย
อืม